ครับพี่น้องครับที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ครับเป็นฝายบ้านขัวล้อตำบลจำปาโมง อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับโอ้มวลน้ำนี่ไหลครับครับ พี่น้องเขามาหูหาปูหาปลาครับคุณครับ พระเจ้ามาซิดเบ็ดกัน ได้อยู่ตัวผู้ละโลสองโลอยู่สั้นจากการ สอบถามเพื่อนนะครับนี่ครับ ไฟนี่ครับนี่เสี้ยนใหญ่กับมานี่ อันนี้เสี้ยนเสี้ยนกบสายปลากับมาคือกันครับ โอ้ฝายสวยครับไม้สวยไม้สวย นี่ครับเบิ้งครับ น้ำแบบโอ้ยางแรงเลยครับ บ้านขัวล้อตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับพูนครับไอ้ไอ้เราได้แล้วครับคุณ คนเสือแดงครับ นะครับ ให้สิพายางไปเบิ้งใกล้ๆ หมู่เพิ่นพากันได้ป่าอย่างครับ ครับ อันนี้เป็นสันเขื่อน โอ้ทางนี้ทางนี้กับฟื้น ไหลมาติดนี่เต็มเลยครับ ไม้สวยครับ อันนี้เซียนเบียร์ เซียนตูเบียร์สายปลา นี่ครับผู้ใดอยากได้ฟืนมาเอาเด้อครับนี่ เต็มเลยฟืน อันซิดเบสบ่เป็นนะพ่อ ซิดเบสบ่เป็นมาถ่ายคลิปอย่างเดียว
โอ้ยถ่ายคลิปกันเนาะเอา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 
<laughs> นี่ครับโอ้น้ำเบิ่งครับ เบิ่งน้ำเป็นตาย่านนี่ครับเนี่ยกบสายปลาเชียวหม เบิ่งน้ำเป็นตาย่านนี่ครับพี่น้องครับ โอ้เบิ่งครับ โทษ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  น้ำเป็นตาย่านครับ เบิ่ง มาเบิ่งคุณตาเราได้บ่
โอ้โห
ซิดปลากดบ่พ่อ
จ้า
เอา อืม
บ่ได้ดอกนี้นะ
มาหันเพื่อเห็นเอาขึ้นอยู่หน่อยหนึง
คุณทางคุณ
ปาด โอ้เขาเจ้า ได้ไม่ได้ตัวงาม ใส่เงี้ยเหม็นบ่อย ครับโอ้ครับบางบาง เขาเจ้ามันเติบอยู่ครับเบิ่งเบิ่ง พูดอะ ปลากดมีแต่ตัวงามพี่น้องเลย